ก็สวัสดีครับวันนี้นายเกษตร พาทุกคนมาเที่ยว ให้อาหารปลานะครับ ที่ริมน้ำเจ้าพระยาหรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นริมน้ำป่าสักหรือเปล่าตรงนี้นะครับตรงที่วัดพนัญเชิงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของผู้คนกำลังให้อาหารปลาดูปลาสิครับ ปลาที่อยู่ตรงนี้รอกินอาหารเนี่ยมหาศาลมากนะครับ ทั้งนกทั้งปลา ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาทำบุญ อย่างไม่ขาดสายนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าปกติถ้าไม่มี สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยผู้คนจะเยอะกว่านี้ คนจะเต็มโป๊ะเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วง รักษาระยะห่าง Social Distance ผู้คนก็จะ ไม่มากเท่าไหร่ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ กลางน้ำก็จะมี เรือโดยสาร สำหรับผู้คนหรือประชากรแถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวที่นี่ มาทำบุญที่นี่นะครับก็เก็บภาพ มาฝาก เก็บภาพสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งมาฝากนะครับ นี่นะครับปกติผู้คนก็จะเยอะแยะมากมาย แต่ช่วงนี้ก็น่าจะ เป็นช่วงที่ ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ มาอีกแล้วครับ ครับก็จะมีเรือสำเภาเป็นเรือขนส่ง นะครับที่ ประชากรแถวนี้ ใช้ในการดำเนินชีวิตและใช้ในการดำเนินธุรกิจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรือสำเภา นะครับ น่าจะเป็นขนส่งพวกหินพวกทราย นะครับ มาอีกแล้วครับมารอดูกัน ก่อนที่เรือจะมาถึงก็มาดูปลาแล้วก็นกไปเพลินๆก่อนนะครับ ดูปลาครับนี่ที่เรามองเห็น แต่ว่าที่อยู่ข้างล่าง มันมหาศาลมากๆนะครับ โอเคครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวมาทำบุญก็เชิญได้เลยนะครับที่ วัดพนัญเชิงนะริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมืองหลวงเก่าของเรานี่เองนะครับ นี่รอดูนะครับ เรือสำเภาขบวนใหญ่เนี่ยต้องใช้เรือลากนะครับ อย่างน้อยสองลำนะครับขบวนที่แล้วเนี่ย ใช้สองลำนะครับน่าจะเป็นขบวนที่ไม่เล็กแต่มาดูขบวนนี้ครับใช้ทั้งหมดสามลำเลยครับ เพราะว่าต้องใช้กำลังเรือค่อนข้างมหาศาล นะครับ ลำที่หนึ่งมาแล้วครับลำกลางตามมา นี่ลำชิดอยู่ฝั่งเราเนี่ยลำที่สามนะครับ สามลำเลยนะครับ ใช้กำลังเรือมหาศาล นะครับค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ เก็บภาพสวยๆไปฝากคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นายเกษตรได้มีโอกาสได้มาทำบุญที่นี่ ได้มาเที่ยว ทำบุญ นะครับใครที่สนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับนอกจากจะได้ทำบุญแล้วก็ เก็บภาพสวยๆของ องค์พระใหญ่ นะครับภายในอาคารแล้ว ก็ยังจะได้ดูวิถีชีวิตของผู้คนแถวริมน้ำ นะครับ การขนส่งขนาดใหญ่ นะครับอันนี้น่าจะเป็นขนส่งพวกหินพวกทรายนะครับ นะครับขบวน โบกี้ที่หนึ่ง ผ่านไปนะครับ อันนี้ก็โบกี้ที่สอง กำลังลำเลียงเข้ามา นี่นะครับก็จะมี เรือ สำหรับตรวจความเรียบร้อยนะครับหรือว่าคอยระมัดระวัง หากเกิดเหตุสิ่งใดก็จะมีการประสานงานกันได้อย่างชัดเจนได้ทันทันเวลานะครับ เนี่ยฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้น นะครับ กีที่สาม จากัวสามสิบห้านะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อของผ้าใบ นะครับที่ งานขนาดใหญ่เลือกใช้บริการนะครับโอเคตอนนี้ต่อไปเป็นโบกี้ที่สี่ ผ่านเข้ามาแล้วครับ นี่ฮะเข้ามาแล้วอันนี้เป็นจากัวยี่สิบเจ็ด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คำว่าจากัวคืออะไรเป็นยี่ห้อ หรือว่าเป็นบริษัท เรือขนส่ง โอเคครับ สำหรับขบวนนี้ก็ ใช้เรือขนส่งเรือเรือบรรทุก ทั้งหมดสี่โบกี้ด้วยกัน นะครับ นี่ครับก็จะมีเรือตามหลังมาหนึ่งลำ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็เพื่อคอยระมัดระวังเมื่อเกิด อุบัติเหตุหรืออย่างไรผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครพอที่จะรู้ว่า ทำไมต้องมีเรือประกบข้างหลังเนี่ย ในทุกๆขบวนเท่าที่นั่งสังเกตดู นะครับก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับนายเกษตรก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ ก็ถ้ายังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายเกษตร ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ